สวัสดีค่ะ แอดมินจะมาสอนวิธีการตั้งค่าการตอบกลับความคิดเห็นบน Facebook เพื่อจัดการตอบกลับคอมเมนต์ให้อัตโนมัติ โดยสามารถตั้งค่าให้ตอบกลับทุกคอมเมนต์ หรือระบุให้ตอบกลับตามคีย์เวิร์ดก็ได้ และสามารถกำหนดให้ตอบกลับทางข้อความก็ได้เช่นกันค่ะ วิธีการตั้งค่าการตอบกลับความคิดเห็น ไปที่เมนู Social Commerce จากนั้นเลือกแชทหรือไอคอนแชทด้านบนนี้นะคะ ที่แท็บเมนู Gochat ให้คลิกตั้งค่า จากนั้นเลือกหัวข้อการตอบกลับความคิดเห็นโดยอัตโนมัติ คลิกเปิดใช้งานการตอบกลับความคิดเห็นโดยอัตโนมัติ จากนั้นเลือกการตั้งค่าการตอบกลับ โดยสามารถตั้งค่าได้ 2 รูปแบบนะคะ คือทุกความคิดเห็นและตามคีย์เวิร์ด หากเลือกตั้งค่าตอบกลับทุกความคิดเห็น เมื่อมีคอมเมนต์เกิดขึ้นในโพสต์ ระบบจะตอบกลับทุกคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ร้านค้าสามารถกำหนดข้อความที่ต้องการให้ตอบกลับ หรือหากต้องการให้ตอบกลับทางข้อความส่วนตัวด้วย สามารถกำหนดข้อความไว้ได้เลยนะคะ ข้อความส่วนนี้สามารถระบุได้ไม่เกิน 255 ตัวอักษรค่ะ เมื่อมีคอมเมนต์ใต้โพสต์ ระบบจะตอบกลับให้อัตโนมัติลักษณะนี้ค่ะ และหากเปิดใช้งานตอบกลับทางข้อความส่วนตัวด้วย ระบบจะตอบกลับทางข้อความส่วนตัว Inbox Facebook ให้เช่นกันค่ะ หากเลือกตั้งค่าตอบกลับตามคีย์เวิร์ด ระบบจะให้กำหนดคีย์เวิร์ดที่ต้องการ เมื่อมีคอมเมนต์เกิดขึ้น โดยมีข้อความตรงตามคีย์เวิร์ดที่กำหนดไว้ ระบบจะตอบกลับให้อัตโนมัติ โดยร้านค้าสามารถกำหนดข้อความที่ต้องการให้ตอบกลับได้ หรือหากต้องการให้ตอบกลับทางข้อความส่วนตัวด้วย สามารถกำหนดข้อความไว้ได้เลยนะคะ ข้อความส่วนนี้สามารถระบุได้ไม่เกิน 255 ตัวอักษรเช่นกันค่ะ และสำหรับคีย์เวิร์ดสามารถกำหนดได้สูงสุด 50 คีย์เวิร์ดนะคะ เมื่อลูกค้าตอบคอมเมนต์ใต้โพสต์ ตรงตามคีย์เวิร์ดที่กำหนดไว้ ระบบจะตอบกลับที่คอมเมนต์นั้นให้อัตโนมัติลักษณะนี้ค่ะ หากเปิดใช้งานตอบกลับทางข้อความส่วนตัว ระบบจะตอบกลับในข้อความส่วนตัว Inbox ให้เช่นกันค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการตอบกลับความคิดเห็นบน Facebook เพื่อจัดการความคิดเห็นในฟังก์ชัน Gochat นะคะ หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ